ครับผมบ้านป้ายแดงคลิปนี้ผมจะพาไปชมบ้านน็อคดาวน์นะครับ2ชั้นดีไซน์ใหม่ล่าสุดในสไตล์บ้านคอนเทนเนอร์เฮ้าส์นะครับจากบริษัท Eco-houses นะครับ เรามาดูกันซิว่าบ้านหลังนี้จะเหมาะสำหรับเป็นบ้านป้ายแดงของผมไหม ติดตามภารกิจที่ไม่รู้จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่และไม่รู้จะเป็นจริงได้หรือไม่ในรายการของใครๆที่อยากมีบ้านสักหลังในชีวิตจากบ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างในต่างจังหวัดหลังนี้ผมจะพาคุณไปปรึกษาสถาปนิกและเริ่มออกแบบจากความว่างเปล่าบอกเล่าทุกไอเดียความฝันจนกว่าวันนั้นจะกลายเป็นจริงในรายการบ้านป้ายแดง
โทษครับหลังนี้คือตัวไหนเอ่ย
ทั้งหลังเลยค่ะ
ใช่อ๋อทั้งหลัง
ตัวไหนตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อ900,000
ครับผมบ้านหลังนี้ราคา 990,000 นะครับซึ่งก็ตีไปเลยล้านหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าเราก็ต้องเผื่อการทำฐานรากหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่จะตกแต่งภายในด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาเดินดูรอบๆบ้านกันก่อนสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง เอาละเดินดูรอบๆแล้วเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าเข้ามาตอนแรกก็จะเป็นโถงนะครับโถงของบ้านนี่ก็จะมีบันไดเวียนขึ้นไปด้านบนแยกฟังก์ชันเป็นซ้ายขวานะครับสำหรับบันไดเวียนนี้ก็ดูสวยงามนะครับแต่ว่าจริงๆการใช้สอยอาจจะไม่สะดวกเหมือนบันไดที่ปกตินะครับแต่ข้อดีนะครับก็คือบันไดเวียนนี่มันประหยัดพื้นที่นะครับเอาล่ะพอเราขึ้นมาถึงชั้น2แล้วด้านบนก็จะเป็นเฉลียงนะครับแล้วก็ปูหญ้าเทียมก่อนที่จะเข้าห้องนอนอีกทีหนึ่ง ซึ่งห้องนอนบนชั้น2นี่ก็จะมีระเบียงส่วนตัวอีกทีหนึ่งนะครับก็จะปูหญ้าเทียมเหมือนกันเรามายืนตรงนี้สามารถชะโงกดูตรงโถงกลางที่เป็นบันไดเวียนได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีพื้นที่ใช้สอยได้แบบไม่อึดอัดเลย เอาละครับเราเข้ามาดูห้องน้ำที่ชั้น2กันหน่อยดีกว่าซึ่งการจัดรูปแบบฟังก์ชันก็มีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างเรียบร้อยนะครับก็พื้นที่ก็โอเคพอดีครับไม่อึดอัดก็พอเหมาะนะครับ มีฝักบัวเป็นแบบ rain shower นะครับใครที่อยากอาบน้ำแบบสบายๆเนี่ยเปิด rain shower ผ่อนคลายเหมือนอาบน้ำจากสายฝนเลยทีเดียวนะครับ มีช่องแสงที่สามารถเปิดออกไปแล้วก็ระบายอากาศได้ด้วยนะครับตรงนี้ เอาละครับเดี๋ยวเดินลงไปดูชั้นล่างกันต่อดีกว่าครับเห็นไหมครับว่าบันไดค่อนข้างจะแคบเนื่องจากว่าเป็นบันไดเวียนซึ่งจุดศูนย์กลางของบันไดมันก็จะแคบกว่าจุดที่อยู่ด้านนอกนะครับจะเดินสวนกันแทบจะไม่ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมก็ชอบบันไดเวียนนะครับเพราะว่าผมว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็มันช่วยให้บ้านดูดีขึ้นเลยเมื่อมีบันไดเวียนพอลงมาด้านล่างนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนฝั่งขวามือก็จะเซตเป็นครัวด้วยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีที่นั่งเล่นอยู่ตรงโถงกลางตรงหลังบันไดเวียนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรารอคนอื่นออกมาจากห้องนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในห้องนอนด้านล่างนะครับ แต่ก่อนอื่นขอถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ
ก็ครับสอบถามรายละเอียดบ้านหลังนี้หน่อยอันนี้มันคือจะเป็นบ้านแบบคอนเทนเนอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะมันเป็นดีไซน์คอนเทนเนอร์ค่ะ
อ๋อเป็น อ๋อ
แล้วเป็นบ้านน็อคดาวน์เอามาประกอบต่อกัน
อ๋อประกอบสำเร็จรูปที่โรงงานเราแล้วก็ยกไปติดตั้งอ๋อ
ที่โรงงานแล้วก็ยกวางตั้งที่บ้านลูกค้าค่ะ
อืม unit นี้เท่าไหร่นะครับ900,000นะเก้าแสนอ๋อ
990,000 บาทค่ะ
ประมาณ1 ล้านบาท อันนี้คือจบเบ็ดเสร็จเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยกเว้นฐานรากแล้วก็ระบบสุขภัณฑ์บอกหรือถังแซกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าผมจะเตรียมฐานรากอย่างบ้านอย่างเงี้ยต้องเตรียมยังไงเอ่ย
คือต้องดูที่
ทีม
หน้า
ที่บริษัทก็สามารถจัดการให้ได้
สามารถจัดการให้ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมโดยส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะเป็นคนทำเอง
อ๋อ อ๋อครับผม อ๋อ
ใช่ค่ะ เพียงแต่รู้สเปคของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
อ๋อแล้วก็เราก็วางหมุดตำแหน่งเสาอะไรให้มันตรงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือถ้าเรา จะสั่งอันนี้ก็คือมันก็สามารถเอาไปประกอบเสร็จที่หน้างานได้เลย
ค่ะคือถ้าจะสั่งคือปกติเราก็ ประกอบแล้วก็ยกวางตั้งให้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าสมมติว่าค่าขนส่งติดตั้งจะที่ต่างหาก
อ๋อครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วค่าขนส่งคิดยังไงครับ
ถ้ากรุงเทพปริมณฑลอยู่
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี้ย
9,000 บาทต่อหลัง
อ๋อ
ตอนอันนี้ถือว่าเป็น3หลังนะคะ
อ๋อสามหลังอืม
ก็ 27,000แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดคิดกิโลเมตรเพิ่มละหลังละนะคะ
อืม หลังละ
25 บาท
อ๋อครับ
รวมทั้งหมดนี้ค่ะ
900,000หมดนี่เลย
ใช่ค่ะ 990,000 บาทค่ะ
รวมตกแต่งด้วยป่ะ
รวมตกแต่งด้วยค่ะ ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์ที่ยกเว้น prop อะที่ประดับ แต่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยได้ตามนี้ค่ะ
ยกเว้นอะไรนะ
ยกเว้น prop ที่ประดับอะค่ะพวกไอ้ กระถางต้นมงต้นไม้อะไม่ได้จ้ะ
แต่เตียงได้ไหมฮะเตียง
เตียงได้ยกเว้นฟูกค่ะ
อ๋อ เก้าอี้ไม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ระเบียงระเบิงแบบนี้ปูหญ้าเทียมให้ข้างบน
อ๋อปูย่าเทียมให้
แต่นี่มีที่ยกไปวางได้เลยแต่ต้องทำพื้นต้องทำไอ้ฐานราก
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำฐานรากเอา
คิดค่าขนส่งด้วย
ขนส่งไม่
วัสดุอะไรต่างๆก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับผมว่าเนี่ยเดี๋ยวขอลองสัมผัสดูหน่อย ก็ดูดีนะครับไม่ได้ก๋องแก๋งนะครับก็ดูเกรดพรีเมียมเลยทีเดียว เอาละครับก่อนจะดูห้องนอนด้านล่างนี้เดี๋ยวผมมาแวะดูตรงโถงหลังบันไดเวียนตรงนี้ก่อนนะครับก็ดูมีที่ให้นั่งเล่นก็โอ้ชิลดีเหมือนกันนะครับก็ดูอบอุ่น ส่วนฝั่งขวามือนะครับก็จะจัดเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นหรือห้องทานอาหารก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะมีครัวด้วยอยู่ด้านในเดินดูตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูห้องนอนเป็นห้องสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวแบบเล็กๆแบบฝรั่งก็ไม่ได้เน้นทำอาหารหนักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับเรามาดูห้องนอนชั้นล่างกันเลยดีกว่าก็รูปแบบการตกแต่งก็สไตล์เป็นแบบโมเดิร์นทันสมัยนะครับคล้ายๆกับห้องที่อยู่ชั้นบนเฟอร์นิเจอร์ดูโปร่งโล่งนะครับห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับชั้นบนพื้นที่ก็จะดูกว้างกว่าแล้วก็มีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเช่นกันมี rain shower ด้วย เอาละครับบ้านป้ายแดงเทปนี้ผมก็ขอไปนั่งคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงกันต่อเฮ้ยจะซื้อหลังนี้ไปลงไว้ที่บ้านเลยดีไหมเนี่ยแต่ขาดอย่างเดียวครับขาดเงินนะสิ จอบอเลยทีนี้